สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ GPX DEMON 125 นะครับผม สภาพสวยมากนะครับคันนี้พร้อมใช้งานเลย ทางร้านตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับ สวยๆแห้งๆนะครับ รถพร้อมใช้งานทุกอย่าง ยางดอกเหลือๆนะครับ ใช้ยาวๆเลย ท่อเดิมนะครับคันนี้ ดูไมล์นะครับ ไมล์ 10,600 โลนะครับ ไมล์ไม่เยอะนะครับคันนี้ เครื่องยนต์ดีนะครับ พร้อมใช้เลย เงียบๆเลย โดยรวมรถสะอาดดีนะครับผม คันนี้ไม่มีคลัตช์นะครับ เกียร์เข้าง่ายนะครับ ขับง่าย คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ อยู่ที่ 16,900 บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบนะครับ ใครสนใจนะครับก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ